สวัสดีค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะ คุณผู้ชมคะในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ เราก็มักจะได้ยินค่ะว่าอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนั้น ต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ ทานอาหารจำพวกไขมันต่ำ หลีกเลี่ยงอาหารมันค่ะ รวมถึงงดการบริโภคที่อาหารที่มีคอเลสเตอรอลในร่างกายสูงนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ทำให้ผู้ผลิตเกี่ยวข้องกับทางด้านอาหารค่ะ ใส่ใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น รวมถึงในยุคปัจจุบันนะคะ เรามีความก้าวหน้าทางด้านของวงการวิทยาศาสตร์ รวมถึงทางด้านของการแพทย์ค่ะทำให้เรานั้นมีความรู้เรื่องของไขมันมากยิ่งขึ้น จริงๆแล้วต้องเรียนกับคุณผู้ชมนะคะ ว่าไขมันนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ไขมันที่ไม่ดีค่ะ แต่ว่ายังมีไขมันที่ดีที่มีความจำเป็นและมีประโยชน์กับร่างกายของเราด้วยนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะมาทำความรู้จักกับคำว่าไขมันมากยิ่งขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ไปติดตามกันได้ในช่วงนี้กับ Most Insight ค่ะ อย่างที่ได้เรียนกับคุณผู้ชมไปนะคะ ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับคำว่าไขมันให้มากยิ่งขึ้น แล้วมาดูกันค่ะว่าไขมันนั้นนะคะมีความจำเป็นอย่างไรกับร่างกายของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงคำว่าไขมันแล้วเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นกับร่างกายของเราค่ะ เซลล์ในร่างกายของเรานะคะ ก็ล้วนประกอบไปด้วยไขมันค่ะ วิตามินที่สำคัญสำคัญนะคะ อย่าง เอ ดี อี เค จำเป็นที่จะต้องใช้ไขมันในการดูดซึมนะคะ รวมทั้งค่ะไขมันนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มอวัยวะ รวมถึงห่อหุ้มกระดูกของเราด้วยนะคะประโยชน์ของไขมันนั้นค่ะ ก็จะทำให้ผิวหนังของเรานั้นมีความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ร่างกายนั้นเกิดความอบอุ่นด้วยนะคะสำหรับการบริโภคไขมันเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นไขมันที่ดีนะคะ บริโภคเข้าไปก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นรู้สึกอิ่มค่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามีอยู่ในอาหารในบางมื้อนะคะ ก็จะทำให้นะคะ เรารับประทานอาหารได้มากยิ่งขึ้น เป็นการเพิ่มรสชาติให้กับอาหารด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับบางคนนะคะ คุณผู้ชมที่บริโภคไขมันในจำนวนที่มากแล้วก็บ่อยเกินไปค่ะ ก็จะทำให้เกิดการสะสมในร่างกาย เกิดโรคต่างๆตามมาอย่างมากมายเลยนะคะ เพราะว่าการสะสมนั้นเป็นเรื่องของไขมันที่ไม่ดีค่ะ ไปรวมกับการรับประทานอาหารที่ไม่ครบทั้งห้าหมู่ หรือว่าสารอาหารที่ไม่มีคุณภาพนั่นเองยกตัวอย่างอย่างการเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับไขมันสักนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ สำหรับโรคนี้นะคะ ก็เกิดจากการรับประทานไขมันค่ะ ที่มาจากอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ โดยอาหารเครื่องดื่มนะคะ ที่ปะปนไปด้วยไขมันนี้ค่ะ เมื่อทานเข้าไป ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันไม่ดี เมื่อไขมันไม่ดีนะคะ มีระดับเพิ่มมากสูงขึ้นจนล้นนะคะ ก็จะเข้าไปเกาะตามหลอดเลือดนั่นเองค่ะ อีกทั้งเมื่อไปรวมกับอนุมูลอิสระนะคะ ที่เป็นของเสียที่เกิดจากการทำงานของเซลล์ต่างๆในร่างกายแล้วด้วยเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดไขมันที่ไม่ดีเป็นอันตรายกับร่างกายของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยนะคะ ก็จะถูกดึงมาสะสมในหลอดเลือดค่ะ ก็จะเกิดการอักเสบของหลอดเลือดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ที่มีปัญหาด้านของสุขภาพค่ะ มีระดับน้ำตาลในเลือดมากนะคะ หรือว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้การอักเสบนั้นค่ะ เกิดการอักเสบเพิ่มมากยิ่งขึ้นยิ่งถ้ามีแรงกดทับนะคะ หรือว่ามีแรงกระแทกค่ะ ก็จะทำให้หลอดเลือดนั้นนะคะ คุณผู้ชมเกิดการอักเสบแล้วก็เป็นแผลค่ะ เกล็ดเลือดและเม็ดเลือดขาวนะคะ จะมารวมตัวกันแล้วก็เกิดการอุดตันกันเป็นก้อนเลือดนั่นเองค่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดคนที่เลิกบุหรี่ไม่ได้ หรือว่ายังสูบบุหรี่อยู่แล้วด้วยเนี่ยนะคะ บริโภคหรือว่ารับประทานไขมันเพิ่มมากขึ้น การสะสมนะคะของนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่นะคะ คุณผู้ชมก็จะทำให้ ก้อนเลือดนั้นนะคะ เกาะตัวกันเป็นก้อน จนอาจจะทำให้เกิดอาการอุดตันได้นะคะ ซึ่งผู้ป่วยนั้นค่ะ ก็จะมีอาการคือจะรู้สึกเจ็บแน่นที่บริเวณหน้าอกนะคะ หายใจไม่ทันค่ะ รวมไปถึงนะคะ มีเหงื่อออกใจสั่น บางรายอาจจะถึงกับหมดสติไปเลยก็ว่าได้นะคะยิ่งถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมากแล้วนะคะ เลือดไม่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจนะคะ ถึง หก ชั่วโมงเป็นเวลายาวนานติดต่อกันเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลันได้ เกิดอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะ จนทำให้เกิดภาวะการเสียชีวิตได้ ตรงนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆเลยนะคะ อีกโรคหนึ่งค่ะที่เกี่ยวข้องกับการที่เรานั้นบริโภคไขมันในปริมาณที่มากแล้วก็บ่อยเกินไปนั่นก็คือโรคอ้วนนั่นเองนะคะ โดยโรคอ้วนนี้ค่ะก็เกิดจากการที่เรารับประทานอาหารในแต่ละวันเนี่ยนะคะมากเกินไป ร่างกายนะคะก็ไม่สามารถที่จะเผาผลาญได้หมดนะคะ ก็จะเกิดการสะสมในร่างกายตามส่วนต่างๆของร่างกายที่เห็นกันได้ง่ายๆนะคะ นั่นก็คือที่บริเวณเอวหรือว่าพุงของเรานั่นเองค่ะ ก็จะเกิดอาการอ้วนขึ้นสำหรับคนอ้วนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเวลาที่จะทำงานหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่ค่อยกระฉับกระเฉง ไม่ค่อยมีการตื่นตัว จะมีอาการเหนื่อยง่าย แล้วก็เหงื่อออกได้ง่ายนั่นเองนะคะสำหรับโรคอ้วนนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนไทยในยุคปัจจุบันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนไทยในยุคปัจจุบันก็จะมีรสนิยมในการรับประทานอาหารที่แตกต่างกันออกไป จะนิยมรับประทานอาหารจำพวกจังฟู้ดแล้วก็ฟาสต์ฟู้ดมากยิ่งขึ้น ซึ่งอาหารเหล่านี้ค่ะก็จะอุดมไปด้วยไขมันแล้วก็น้ำมันนั่นเอง สำหรับอาหารที่ทำให้เกิดโรคอ้วนเนี่ยนะคะก็จะจัดอยู่ในจำพวกกลุ่มแป้งไขมันน้ำตาลนะคะผลไม้บางชนิดค่ะรวมไปถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหลีกเลี่ยงได้ก็แนะนำว่าอยากจะให้หลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่าคนที่เป็นโรคอ้วนนั้นค่ะจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆตามมาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะคะโรคไขมันผิดปกตินะคะโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดทางสมองรวมทั้งโรคมะเร็งบางชนิดด้วยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่านะคะในเรื่องของไขมันนั้นอย่างที่ได้เรียนกับคุณผู้ชมไปตั้งแต่ช่วงต้นๆนะคะว่าไม่ได้มีเพียงแค่ไขมันที่ไม่ดีเท่านั้นค่ะยังมีไขมันที่ดีที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราด้วยนะคะ โดยจากการที่ได้มีการศึกษาข้อมูลค่ะจากกลุ่มประชากรที่อาศัยอยู่ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะก็จะพบว่าคนกลุ่มนี้ค่ะนิยมบริโภคไขมันเป็นจำนวนจำนวนมากนะคะแต่ว่าคนกลุ่มนี้ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะจะบริโภคไขมันที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นไขมันที่ดีนะคะโดยไขมันที่ว่านี้ค่ะก็จะได้มาจากมะกอกและน้ำมันมะกอกนั่นเองนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะในคนกลุ่มนี้ก็จะนิยมรับประทานอาหารจำพวกเนื้อปลาด้วยเพราะว่าเนื้อปลานั้นนะคะแน่นอนอย่างที่เราทราบกันก็คือว่าอุดมไปด้วยประโยชน์มากมายเลยนะคะไขมันน้อยนะคะรวมไปถึงเรื่องของคอเลสเตอรอลนะคะให้ในเรื่องของโปรตีนสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะประชากรที่อาศัยอยู่ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะคะก็จะนิยมรับประทานพืชผักผลไม้และธัญพืชบางชนิดอีกด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์และก็มีคุณค่าเพียงพอกับร่างกายของเราแทบทั้งสิ้นค่ะซึ่งคุณผู้ชมนะคะก็ได้ทราบเรื่องราวของไขมันแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ต้องกังวลค่ะว่าเอ๊ะเราจะรับประทานไขมันในแต่ละวันมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะคะจริงๆแล้วไขมันเป็นสิ่งที่เราสามารถรับประทานได้นะคะรับประทานให้ถูกต้องนะคะแล้วก็เพียงพอกับความต้องการของร่างกายรวมไปถึงนะคะเราจะต้องมีการบริโภคค่ะในเรื่องของสารอาหารอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นผักผลไม้แล้วก็ธัญพืชต่างๆเนื้อสัตว์ถามว่ารับประทานได้ไหมรับประทานได้นะคะแต่ว่าควรจะหลีกเลี่ยงในส่วนที่ติดมันนั่นเองค่ะซึ่งการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรานะคะก็จะเป็นส่วนสำคัญเลยค่ะที่จะทำให้เรานั้นห่างไกลจากโรคภัยและมีอายุอยู่ได้อย่างยืนยาวนั่นเองค่ะ และนี่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องราวดีๆค่ะที่นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในช่วงนี้นะคะกับ Most Insight ค่ะครั้งหน้าดิฉันจะมีเรื่องราวในแวดวงของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์การเกษตรนะคะรวมถึงในเรื่องของวิธีการดูแลสุขภาพอย่างไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นต้องมาติดตามกันค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนครั้งหน้ากลับมาพบกันสวัสดีค่ะ